สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาถ่ายวิดีโอเรื่อง
น้อยใจไหมที่
ทุกคนไม่รักหมีน้อยเชิญรับชมได้เลยค่ะ เอก
ลืมไปละไอ้เรื่องที่บอกว่านักเตะไทยเจ้าอารมณ์เวลาแพ้ชอบไปหาเรื่องเขาบอลแพ้คนไม่แพ้
อ้าวตายแล้วล่ะเนี่ย อะ
คือ คนรู้จักประเทศไทยเนี่ยมวยไทยใช่ไหมแต่พวกนี้เขาก็มองแมตช์กับฟุตบอล ซึ่งเรารู้สึกดีไหมไม่รู้สึกดีเลยโกรธ
นี่หมีน้อยทำไมตื่นสายฮะข้าวเย็นหมดแล้ว
นะถ้าใครพูดก็เหมือน ชกหน้า มันก็เลยทำให้เรามองว่าขอบคุณนะ
ก็ผมนึกว่าเป็นวันศุกร์นี่
ถ้าเราคุมทีมใดทีมหนึ่งนะจะต้องมีคำว่า
วันศุกร์ผมพักตลอดอ่ะทำไมอ่ะผมนึกว่าเป็นวันศุกร์อ่ะ
มวยโลกใช่ไหม ฉะนั้นในสนามเนี่ย เราควรจะต้องเล่น
ผมขอโทษ
ยังไง ถ้าเราไปโดนใบแดง
ป้าพ่อมากินข้าวเร็วๆเถอะ
หนึ่งคน เพื่อนก็ต้องยิง เราก็บอกว่า
ก็ได้
ถ้าคนไหนโดนใบแดงเนี่ยถ้าเขาเห็นแก่ตัว เจตอนพักครึ่งเนี่ยโค้ชได้พูดอะไรไหมเพราะถ้าเกิดคนดูเขารู้ว่า 2-0 เสร็จปุ๊บเนี่ยด้วยความเป็นเจ้าบ้านนะฮะฉะนั้นอะไรก็ตาม 50-50 ฝั่งเขาแน่นอนหรือแม้
เสียงนี้คือครับ แต่งตัวดีกว่า
ทุกไหม
ติ๊กตักติ๊กตัก
เพื่อนก็บอกว่า มั่นใจมั่นใจ นอกกรอบ ครับ
นี่คือเสื้อผ้าของเรา
เราบอกไม่เป็นไร
อ้าวผ้าปูที่นอนตกบ้าน
สู้ เพราะเวลาเหมือนกับยังไม่หมด พอพวกผมลงไปอ่ะพวกผมก็เหมือนกับเปิดเกมสู้
ครับ
แล้วพวกผมก็ ก็คือ under 23
ไปทำงานดีกว่า
ที่ไปเล่นที่เกมแล้วก็ตอนนี้ตำแหน่งโค้ชก็คือเฮดโค้ชของทีมชุดใหญ่นี่เราไม่มีใครแล้วนะผมเข้าใจถูกไหม
ลาลาลา มีน้อยกินข้าวเสร็จยังเมื่อไหร่จะพาฉันไปทำงาน
ตอนนี้ทั้งประเทศบอกแล้วว่าเขาให้คุณเป็น
ก็เด็ก
แต่คนที่งงก็คือตอนนี้
ที่โมโหจังเลยนะ
คุณเป็นหรือยังอ่ะ แล้วก็ล่าสุดเขาบอกว่าต้องขอดูสัญญาก่อน ต้องการไม่ต้องการเป็นเฮดโค้ชชุดใหญ่โดยที่แบบว่าไม่ได้เตรียมผู้เล่น
กระเตะ รู้ไหมว่าฉันไม่รักเธอแล้วนะ
ไม่ได้เตรียมแท็กติก
ทำไมล่ะ
ไว้ที่จะเล่นกับคู่ต่อสู้
งั้นไม่ต้องไปทำงานกับฉัน
รู้ว่านักเตะของเราดี
กระเดะ
มีเยอะ แต่มันยังไม่สามารถขับเคลื่อนยังไม่รู้ว่าทุกคนสามารถที่จะ pressing แดนบน ทุกคนต้องไปพร้อมกันหมดนะหรือจะรับ
อุ้ย
หรือจะรอโต้
บันไดจะพัง
มันต้องให้เวลา เพราะอะไรเพราะที่ได้รับงาน
กิ๊บกับ กิ๊บกับ
เอเชียนคัพรอบสุดท้ายใช่ไหมที่สุดท้ายนี่เลยเจอเลบานอนชนะ
กิ๊บกับ กับ ทำงานโดยใช้คันนี้ซึ่งไป
มาเป็นว่าเป็นใคร ถ้าเราต้องมีที่งานกับทีมนี้
ภายใน 5 นาทีก็ถึงแล้วไป 1 ชั่วโมง
ความเห็นครับคนที่เล่นพร้อมกันเลยใช่เดี๋ยวดูชื่อ
ก็จะถึง
มีชื่อเคยไปเล่นที่ต่างประเทศ
ลาลาลา
มีใคร
เอือ
มีคนเดียวมีโค้ชอามาเรีย แล้วคนอื่นได้เคยไปเล่นต่างประเทศไหมประสบการณ์นอกบ้านมีไหมไม่มี คือตัวเลข ใหญ่ ตอนนี้คุณยังไม่ได้รับการจัดการยังไม่ได้รับคุณคิดว่าตอนนี้เนี่ยในการเตรียมตัวเนี่ยมันไม่พอที่จะให้คุณรับถ้าจะรับเนี่ย
วิ่
ต้องถามว่า
บิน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 
ต้องถามตัวเองก่อนไงสำนักงานจะหาคำตอบให้ตัวเองไม่เจอ
บิน ถึงแล้ว
ปลายปีเปิดมาเราเจอเกมแต่เรา แล้วมีเวลา5 วัน
กลับบ้านดีกว่าวิ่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 
เตรียม แชมป์ไปเป็นโค้ชชุดใหญ่ข้างในนี้แต่ผมต้องการแชมป์อย่างเดียว
แปลงได้แล้ว มีน้อยยังไม่มาอีกช่างเขาเถอะ
มันพูดอะคุณไม่รักชาติเหรอ มันไม่ได้เกี่ยวที่หน้าเลยพี่อะไรไม่รักชาติเหรอ
เราเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปกันดีกว่า
รักไงรัก เกิดทำไมผมฟุตบอล อันนี้คือถามผมใช่ไหม ใช่ก็ไปทำเสร็จปุ๊บมีเวลาเตรียมแล้วถ้าแพ้มาผมก็โดนด่าผมก็ซวย อ้าวกลัวอะไรฟุตบอลไม่มีแพ้มีชนะ เข้าใจไงแพ้กับชนะแต่มันต้องมีเวลาเต็มที่เพื่อให้เราเด็กเราบิ้วเด็กเรา
แม่นอนได้แล้วนะ
มีช่วงเท่านั้นเอง คุณกลัวอะไร กลัวดิเอาทำไมต้องกลัวเราชนะได้ อันนั้นคือที่พูดมาคือเป็นคำถามที่พี่โก้ต้องโดนไง แต่ถ้าเราจริงๆเนี่ยก็ต้องมีเป้าหมาย
ลาลา
นี่ผมฟังโอกาสลงทุนชุดใหญ่ซูซูกิหรือว่าบอลอาเซียนแทบไม่มี
โอ้จดหมายใครเนี่ย
ถ้าผมฟังคุณตอนนี้ยังมีเพราะว่าตอนนี้ยังถามตัวเองอยู่ไง
บอกว่า
ว่า
หมีน้อยเราไม่อยู่บ้านแล้วนะ
ยังไม่ตัดสินใจเพราะถ้าเกิดไม่เริ่มมาเวลาถ้าเกิดมันจะไม่
เราจะไปอยู่ที่เชียงใหม่เพราะหมีน้อยแย่มาก
คือตอนนี้เนี่ยเราย้าย
จากกระต่ายน้อย
ได้อยู่ก็จริงๆแล้วเนี่ยคิดว่าสมาคมเองถ้าจะทำจริงก็ต้องนั่ง
ไม่ และลูก ไม่ทำไมทุกคนไม่รักฉันเลย
คือตอนนี้คือยังไม่มีสัญญาชุดใหญ่มา ใช่คือรอให้มันเป็นตามขั้นตอนเพราะว่าหมดเอเชียเกมมันก็ ยังไม่ก็ได้รับแค่ว่าไปทำ
ไม่มีใครอยู่แล้วฉันต้องขายของเองฉันต้องทำอะไรเองด้วยนะ
วันที่เดือนหน้าแหละ โอ้จ้างอีกแล้ว
แต่เราไป3 ปี
คุณวีรพงษ์ชนะกันแสงครับ
ไข่ไข่มากินไข่กับผมเถอะจี้
ชอบคนง่ายหมายความว่าผมชอบคนง่ายเป็นคน
มาสนุกกัน
ตอนนี้
ไข่ไข่มากินไข่แหวะแหวะกับผมเถอะไข่
คนง่าย ก็
ค่ะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
คือเราคุยเราไม่